สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็มีแนวทางแหละครับเพิ่นปู่ขุนเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขปู่ขุนครับ เป็นชุดรัฐบาลนะครับเด้อครับเป็นรัฐบาลงวดวันที่สิบหกแหละครับ ปู่ขุนได้บอกให้มาเอาครับ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ส่งไปให้เพราะว่าโทรศัพท์เพิ่น มีปัญหาเนาะครับเนาะครับ ก็เลยสิได้ย่างมาเอานำเพิ่นแหละครับ ครับนี่ก็เป็นวัดปู่ขุนนะครับเด้อครับผู้ใดมีจิตใจศรัทธาอยากสร้าง องค์พระใหญ่นำปู่ขุนกา เข้าไปเบิ่งส่องเพิ่นเด้อครับเด้อครับส่องปู่ขุนก็มีครับ อันนี้อยู่ที่ อำเภอไชยวานแหละครับตำบลหนองหลักเนาะครับเนาะครับ ก็สิได้ย่างไปเอานำเพิ่นล่ะครับเพราะว่าเพิ่น บ่ได้บ่สะดวกครับบ่ได้สะดวกครับ ค่ะให้สัมภาษณ์เนาะครับเนาะครับตอนนี้เพิ่นกำลังทำวัดอยู่ครับ ก็สิท่าเพิ่นจะเข้าล่ะครับ ครับนี่ก็เป็นวัดว่าของเพิ่นล่ะครับของปู่ขุนนะครับเด้อครับ บางขั้นก็ บางขั้นก็สิได้เคยเห็นเนาะครับเนาะเพิ่นก็ได้ลงในคลิปของเพิ่นอยู่ครับทางช่องของปู่ขุน ปู่ขุนพารวยหรือตาขุนพารวยล่ะครับ ครับช่องของเพิ่นครับเพิ่นเปิด ช่อง เพิ่นเปิดก่อนครับเพิ่นเกิดเปิดก่อนช่องเสียงยาพาเลาะพุ่นล่ะครับ ครับเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นเนาะครับเนาะครับ ครับก็สิได้ย่างเข้าไปเอาเนาะครับเนาะครับเพิ่นว่าเพิ่นว่างไว้นำกุฏิเพิ่น ครับนี่แหละครับวัดเพิ่นครับ สวยงามเนาะครับเนาะยืนยันว่า ปู่ขุนมีตัวตนครับ ครับ มีร้อยเปอร์เซ็นต์ละครับ ครับสำหรับปู่ขุนนะครับเด้อครับ เป็นชุดล็อกเงินล้านนะครับเด้อครับชุดล็อกเงินล้านครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันก่อนครับ ครับก็สิได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้วครับ นะครับเนาะครับ ครับนี่ก็เป็นชุด ล็อกเงินล้านงวดที่แล้วนะครับเนาะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหา ปู่ให้รูดไปที่ สำหรับตัวเลขของปู่ก็มีบนมีลางครับงวดที่แล้วครับ ทุกงวดแหละครับก็มีบนมีลางครับ สำหรับวิ่งบนเพิ่นให้ไปที่ห้าครับวิ่งล่างเพิ่นให้ไปที่ศูนย์นะครับเนาะครับ มีห้ากับศูนย์ครับ จับคู่มาให้เพิ่นก็ให้ห้าแปดล่ะครับตัวเด่นของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ เจ็ดศูนย์ เลขที่ออกงวดที่แล้วหนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งแหละครับศูนย์สี่หนึ่ง ก็เพิ่นก็เข้าสี่หนึ่งแหละครับนี่ครับ เพิ่นมาสี่หนึ่งนะครับเนาะครับแต่ว่าเป็นตัวกลับครับ ตัวนี้ครับ เป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่ของเพิ่นเป็นหนึ่งสี่เนาะครับเนาะครับตัวกลมของเพิ่นก็สองห้าครับ ตัวกลมเด่นของเพิ่นสองห้าครับอันนี้เป็นงวดที่แล้วครับ สำหรับล่างก็มาศูนย์เต็มๆเนาะครับเนาะครับ มาศูนย์เน้นๆแล้วครับ เพิ่นจับคู่ ล่างเพิ่นจับคู่มากกะมี ตัวกลมเด่นของเพิ่นก็หนึ่งศูนย์แหละครับกับศูนย์เก้านะครับเนาะครับ ก็สำหรับล่างมันก็ออก หกสี่แหละครับ ของเพิ่นก็เป็นหกห้าเนาะครับเนาะครับหกห้า หกห้าตัวนี้บ่แม่นหกสี่ จะเป็นหกสี่สี่สามเพิ่นให้มา สี่สามสามสอง ครับ ห้าสี่ครับ ก็ใกล้เคียงห้าสี่กับหกสี่หกห้าเนาะครับเนาะครับเพิ่นให้มาระยะนี้ครับ สำหรับศูนย์เข่าเต็มๆเนาะครับเนาะมันออกศูนย์ สี่หนึ่ง ครับ เขาวิ่งเข่าครับครับจับคู่เข่าคู่หนึ่งครับเข่าคู่หนึ่งครับสำหรับ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง กับบนครับเป็นบนเนาะครับเนาะกลับเอาครับ ครับชุดนี้มันก็หายมาแล้วล่ะครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ ก็ไปเอาอยู่วัดอยู่ว่าเพิ่นพุ่นล่ะครับ ครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับสำหรับผู้มัก ผู้คัดกับพานนะครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับ ครับเป็นชุดล็อกเงินล้านนะครับเด้อครับ ชุดล็อกเงินล้านเนาะครับ ปู่ขุนพารวยล่ะครับ เป็นล็อกเงินล้าน ล็อกเงินล้านครับ งวดประจำวันที่ วันที่หนึ่ง เออวันที่สิบหกครับวันที่สิบหก วันที่สิบหกสิงหาคม หกเจ็ดแหละครับ ครับ อันนี้เป็นชุดล็อกเงินล้านครับ ชุดล็อกเงินล้านปู่ขุนครับ สำหรับปู่ขุนหายมากกับบนล่างคือเก่าล่ะครับ ไปทั้งบนทั้งล่างครับ มีบนมีล่างนะครับเนาะครับเอา ปู่ขุนพารวยล่ะครับ บน ครับ เรียกวิ่งครับวิ่ง บนเพิ่นให้ไปที่หาครับหาตัวเดียวคือเก่าครับ จับคู่ ครับจับคู่มาเพิ่นก็หา ห้าสอง ห้าสองหกสาม ห้าสองหกสาม หกสามเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ แปดห้า แปดห้า เก้าหก เก้าหกศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งแปดสองเก้า สองเก้า ตัวสุดท้ายสามศูนย์ครับ สามศูนย์นะครับเนาะครับอันนี้เป็น ของปู่ขุนครับ สามศูนย์ครับเอาสำหรับล่างครับ ล่าง ล่างครับ ล่างปูหายไปที่หาคือเก่าครับหาคือกัน เลขรูดนะครับเด้อหาครับ <coughs> การ จับคู่ปูหายไปที่หาเจ็ด ห้าเจ็ด หกแปด หกแปดเจ็ดหนึ่ง ครับเอาตัวกลมด้วยครับเด้อหลายตัวครับ หลายตัวก็เอาตัวกลมเอาแปดศูนย์ หรือสีมักในตัวของเพิ่นก็เอารูดหมดไปเลยก็ได้ครับ แปดศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สองหนึ่งสาม สองสี่ สามห้าตัวสุดท้ายครับ ครับชุดล็อกเงินล้านปู่ขุนนะครับเนาะครับ เอาหลายตัวก็จริงครับแต่ว่าเฮาก็เอา จับเอาครับ จับเอาตัวพ้นกลมให้ครับ ครับชุดล็อกเงินล้านนะครับเด้อครับมาเบิ่งตัวกลมก่อนครับเดี๋ยวครับ มาเบิ่งตัวกลม ตัวกลม ตัวกลมชุดล็อกเงินล้านนะครับเด้อครับชุดล็อกเงินล้านครับชุดนี้งวดวันที่สิบหกครับ วันที่สิบหกสิงหานะครับเนาะครับ รูดไปที่หานะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะครับ บนกะหาล่างกะหา บนก็ห้าล่างก็ห้าครับ กลุ่มเด่นของเพิ่น ตัวเลขเพิ่นก็น้อยหน่อยครับ กลุ่มเด่นไปที่ห้าสองครับบน ตัวร่องห้าแปด ห้าแปด ห้าแปดตัวรองห้าแปด เจ็ดศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดล่องครับ มีร่องศูนย์เจ็ดแปดห้าครับ สำหรับล่างเพิ่นกลมไปที่ ล่างเพิ่นบ่กลมครับ สำหรับล่างเพิ่นบ่ได้กลมเพิ่นมีแต่ตัวรองให้ครับ แปดศูนย์ ศูนย์สอง ครับตัวรองเพิ่นมีแค่นี้ครับ ปู่ขุนนะครับเด้อครับปู่ขุน พารวยทางช่องครับพารวยเด้อครับเด้อกดเข้าไปหาเพิ่นก็ได้ครับทางช่องเพิ่นครับ ทางช่องปู่ขุนก็มีครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ ชุดล็อกเงินล้านเด้อครับเด้อที่นี่ครับ เอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี สุผู้สุคนครับ เอางามๆเลยครับที่นี่ครับ ตัวสุดท้ายสามศูนย์นะครับเด้อครับเพิ่นให้มากก็ได้ครับ ครับสำหรับกลุ่มเด่นของเพิ่นก็ วิ่ง บนล่างไปเลยครับหาตัวเดียวนะครับเนาะครับทั้งบนทั้งล่างครับ เลขหลายตัวก็จริงครับแต่ว่าก็จับเอาครับจับเอาเป็นตัว ครับผู้ใดมักตัวใดก็จับเอาครับ เลขงามๆอยู่ในนี่ล่ะเพิ่นว่าครับ มาแท้ครับ ก็เพิ่นกลมมาให้ก็ห้าสอง ห้าสองแปดห้าตัวร่อง ตัวร่องนี่ก็ศูนย์เจ็ดครับตัวหนึ่ง แปดศูนย์ตัวหนึ่งครับ ศูนย์สองอีกตัวหนึ่งครับครับ ครับอันนี้เป็นชุดล็อกเงินล้านนะครับเด้อครับฝากไว้น้ำพี่น้ำมองน้ำแน่ครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ ครับสูตรคำนวณสูตรเลขคำนวณเพิ่นครับ ครับสำหรับผู้มักเด้อครับเด้อครับผู้คัดกับผ่านครับครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่ยังไรแหละครับทางช่องก็สิขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับ พอกันไหมเด้อครับเด้อครับกดติดตามไว้นำนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดนะครับครับช่วงนี้ก็สิเป็นรัฐบาลแล้วครับรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะสิออกไปเรื่อยๆครับ ครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ